โอเคครับผมก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะผมก็วันนี้มาอยู่กับผมนั่นเองนะ JedeTV แล้วก็ โฟร์ เอส Gamer นั่นเองนะครับผมก็วันนี้เรามาอยู่กับแมปปุ่มนะฮะแมปปุ่มชื่อว่าอะไร
เย่ ใช่ Find The Botton นะผม
Yes โอเค
เป็นแมปของคนไทยอีกแล้วนะ
เนี่ย
เย่
คนไทยเหรอ
คนไทยสร้างแบบเนี้ย
เฮ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องนะเดี๋ยวเรามาอ่านกฎเลยดีกว่า
นี่เราก็ตอนนี้เราก็ทำทำหมดแล้วนะกดอะเรื่องกดเราทำหมดแล้วใช่ไหมเอาเราต้องปรับมามันเนี่ย
อ๋อ
โอเค
โอเคเรียบร้อยแล้วใช่ป่ะแล้วก็
อืม game mode สองก็ปรับหมดแล้ว
ปิดสิทธิหัวงู
กดเลย
<laughs> สิทธิหน้างูเฮ้ย
อืม Forest นัดแรก
เฮ้ยสวยอยู่สวยสวยสวยเฮ้ยเป็นกระจกสีเขียว
ของผมแบบนี้สร้างแบบเป็นเป็นของคนไทยนะ
เดี๋ยวเราไอ้ไม้โอ้โห
หาเจหาเจอแล้วเหรอ
ดูดิเนี่ย
โอ้ยโอ้ยมันโคตรโคตรยากอะโคตรยากอะ
อะไรวะ โคตรยากไอ้เหี้ยโคตรยากอะ
อู้อู้อุ้ยโคตรยากอะมาดูดิ
ไหนวะ
นี่นี่โคตรยากอะ
เอา
เอา อะมันหลอกเรา แบบอ้าเหมือนตอน
เอา เอามึงโง่ไหมมึงโง่ <laughs> โดนเด็กหลอกเลยมึง
โดนโดนโดนเด็กหลอกครับผม
ไอ้ไม้โอ้โหเนี่ย กูเห็นจิ้งจกอะไรไม่รู้อะอยู่ข้างบนหัวกูก็ตกใจอะ
โอ้ยจิ้งจกในห้องน้ำ
อ๋อเหี้ยไปไม่ได้ว่ะ
โดนหลอกไอ้เนี่ยมึงก็โดนหลอกเหมือนกัน
อ๋อเหี้ย ไม่ไม่กูไม่ได้บอกว่าปุ่มบอกว่าจิ้งจกนะจ๊ะ
แหม่แหม่
เอ๋ เฮ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้กูว่าแม่งชัวร์แน่นอนน่าจะเป็นปุ่มแน่นอนฮะ อือหือนั่นไง
แหม่ ด่านไม้ก็คือด่าน
เนี่ย ไม้ดูดินี่เนี่ยเนี่ยเห็นเหี้ยอะไรปะ
พวกแรก ไม่เห็นอะอยู่ไหนอะ
อ๋อเหี้ยโดนหลอก
โอ๊ย
ไอ้เด็กโง่ เด็กโง่ไม้
อะไร
อืมผมว่าน่าจะเป็นปุ่ม ปุ่มหินนะ
หินหินหินเพราะอยู่ในไม้
หรือเปล่า โอเคปุ๊บไม่เห็นว่าเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
กลัวแม่ง เอาเรื่องเลยเว้ยฝั่งนี้หรือเปล่า ไม่ หรือเปล่าวะ
แบบแบบนี้เหมือนกับนายหลอกฉันไม่ได้หรอก
เฮ้ย เฮ้ยไม้ไม้
เฮ้ย
กลัวแม่งเด็กเอาเรื่องหรือเปล่า
บอก
เฮ้ย
บอกจะหลอกเด็กแต่แม่งโดนเด็กหลอก
หลอก เย้ เอ้ยไม้หรือว่าจะเป็นฝั่งนี้
โอ้โหอือหือโคตรจะเนียนเลย
อะไรวะ ไหนอะ
ข้าเองดูจากข้างบนนี่โคตรจะเนียนเลยตรงเนี้ย
ใช่เหรอ ไหนอะ
เอาเอา เอา
เอาไหนวะกูยังไม่เจอเลยเมื่อกี้อยู่ไหนวะ
ที่ตีนไงที่ตีนเลย
อ๋อไอ้เหี้ยแม่งเนียนอ๋อมันต้องเห็นโอ้โหแม่งเนียน
โอ้ ดันเจียนเหรอเนี่ย
มันต้องดูข้างๆนะถึงจะเห็น
ใช่ใช่ต้องดูดีๆด้วย
อันนี้นี่นี่เฮ้ย ผมน่าจะเป็นปุ่มหินเหมือนเดิม
เพิ่มเติมคือปุ่มหิน
อ๋อเหี้ยเหมือนเดิมเอ้า
เออ
อะไร
เจอละ
เจอเหี้ยอะไร
เจอปุ่มดีผาย
อ๋อนึกว่า
นี่ครับผมเห็นเด้อเฮ้ยมันมังกรด้วย
เฮ้ย เฮ้ยมังกร สวัสดีเจ้ามังกร อ๋อ
งอ
เราไม่ต้องหาปุ่มแล้วเราเจอมังมังกรนะฮะ
โอ้โห
อะไรวะ
อืม
เอ้ไม้มังกร
กดมังกร เอาเฮ้ย
เนี่ย
เอาได้วะ ไปแล้ว
เฮ้ยมันขโมยเด็กว่ะเฮ้ยหรือว่าจะเป็นแบบนี้
ใส่ก่อนใส่
ชึบชึบ โอ้ยเด็กเฮียนี่มันเล่นเล่นเฮียอะไรวะ
หล่อไหม
อืมอืม
เอาเราชุด
ไอ้ไม
เราสามารถเอาชุดไปได้ไหมเนี่ย
้ปุ่มอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวกำลังสับสนเรื่องชุดอยู่ เฮ้ย
เฮ้ยทางนี้มันขึ้นได้ปะ
อันนี้แหละชุดเรา
เข้าไม่ได้นี่หว่า
อันนี้แหละชุดเรา อันนี้
เออไม้เนี่ยเจอแล้ว
เอา
เนี่ยผมผมเจอหน้ากากที่อะไรไม่รู้
เอ้ย ก็จะเอาชุดยังไง
โอ้โหเราต้องกดชิปเว้ยกดชิปกดชิป
ใช่ใช่ต้องกดชิปเอาไว้ถ้าไม่กดชิปเราจะตายแน่นอนนะผม
กดชิปกดชิปเออ damage เราจะลดนะฮะเฮ้ย
Nether ไหมตอนเนี้ย
เออ Nether คนที่เล่นยูเอสรันจะรู้ดี
ผมต้องกด เอฟ ห้า เลยเอาไว้มองได้
เฮ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้รู้แล้วเห็นแล้ว
เออ
ไอ้ไม้มึงยังโอ้โหมึงเอาหน้ากากใครวะเนี่ย
เอาเมื่อกี้อยู่ตรงไหนอะอยู่ที่ไฟเหรอ
โอเคเรียบร้อย ไม่อยู่อยู่ข้างๆเมื่อกี้ยังไม่เห็นเหรอ
เฮ้ยทำไมแหลกอะ โอเค
ไอ้ไม้หัวมึงอะไอ้เหี้ย กูตกใจหมดกูนึกว่ามังกรแม่งตามมา
อืม
เออดูอะหัวมึงอะแม่งมังมังกรอะ
ผมคิดว่าเราหลอกเราเราจะดูปุ่มอื่นกันครับผม
สตีฟหน้าโง่
ดูดิเผื่อเดินไปทางนี้ก็เจอเฉยเลย
ไหนอะ ไหนวะ
<laughs> แต่
เฮ้ยนี่มันจะเป็นตูดหรือเปล่ามันจะเป็นตูดนะฮะ
อาจจะโดนโดนเออ
เอาเหี้ยโดนหลอกไอ้สัตว์
นั่นไงโดนหลอกแล้ว หายว่าแล้ว
เด็กขี้นี่มันเอาเรื่อง อืมเฮ้ยไม่
ฮะ
ไม่เห็นวะ นี่มันมันเขียนอะไรวะ
ผมคิดว่าน่าจะขึ้น ไม่เราเราว่าคิดว่าน่าอ๋อนี่ไง
Snowman in Join อะไรวะ
เราคิดว่าอันนี้แน่นอนแหละเพราะว่ามัน
ไหน
คือขึ้นมาดูดิ
นี่เราขึ้นไม่ได้วะขึ้นตรงไหนวะ
เพราะว่ามีอันเดียวไม่ไม่เองต้องกระโดดมาตรงนี้นี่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 
แล้วก็
มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
อ๋อ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นปุ่มนี้แหละเนาะอืมกดเลยไหม
อืมถ้าโดนหลอกนี่ไม่ใช่ละ
ไม่
ก็ด่านเก้าแล้วนะผม
ด่านทะเลซี
นี่จะเป็นด่านทะเลทรายหรือเปล่า
ไฟ ไฟบัตทอนแอนด์พาส
ใช่ใช่นี่ไง เหี้ยอะไรวะเนี่ย part สองสี่เจ็ดแปดเฮ้ยมี part ด้วยว่ะมี
อะไรปลาเหรอ
part ด้วย อ๋อ
โอเอ็นซิตี้
อย่าไปนึกว่าปุ่มหลอก เฮ้ยนี่มันปุ่มอะไร
อะ
อ้าว
เอ้า
what
อ๋อเดี๋ยว
เฮ้ยโอ้โห อ๋อสองไอ้สองอะไรวะเมื่อกี้เฮ้ยมันมีรหัสมันมีรหัส
อ๋อลาด
อะไรวะ
เห็ดหมูมันน่ารีบเลย
สองสี่
สองสองเลยอ่ะนี่เราไม่สามารถกลับมาดูได้สิ
สอง
สองแล้วนะ
สองสี่สองสี่สี่แปดหรือเปล่าวะ
สองสี่แต่ว่าสองสี่นี่จำได้นั่นน่ะ
เออสอง
ผมคิดว่าสองสี่นั่นแหละใช่ไหม
สองสี่อะไรอะสองสี่
หกแปดไหมวะ อะไรแปดตั้งหลังเป็นแปดเนี่ยเจ็ด เจ็ดแล้วหกวะลองเจ็ดก่อนไหม อ่ะ
อือ
<laughs>
ถูกปะ
ถูก
เย็ดเคสองสี่จุดแปดกูว่าแล้วไม้
เดาเล่นๆเนี่ย
อืมอ๋อกุญแจมีกุญแจว่ะเอาเรื่องอะไรวะเนี่ย
กลับไปที่เดิมนี่ไง
อ้าว
เขากุญแจมาไว้ตรงนี้มั้ย อ้าวอ้าวอ้าว
อ๋อมันให้กุญแจเมื่อกี้
อ๋อคีย์ใส่ในนี้
ใช่
นี่
แล้วก็
เดินเข้าไปได้
แหม แม่สุดยอดเด็กไทยเราใช้ได้เลยเนาะ
โอ้
มันคือปลากัวสุดอลังการ เนี่ยปุ่ม งอเฮ้ย
งอชนะละ เอ้ยโอ้สร้างสองคนนี่หว่า
ยวน
โอ้โหต้องขอบคุณสองคนนี้มากนะครับผมที่สร้างแมปอย่างนี้มาให้เราเล่นกันนะผม
ไม่ โอ้ อันชื่ออันชื่อที่เขาชื่ออะไรอะ
อะไรนะมูมูเจนเหรอมูอะไรนะ
เฮ้ยอ่านดีๆเดี๋ยวเสียชื่อเขาหมด
มูเกนมูเกนมูเกนกับใครนะก๊อฟเหรอ
โอ้มีผู้ด้วยครับผมมีผู้ด้วยเย็ดเค
ก๊อฟสี่ศูนย์สี่
นี่มามามันเขียนอะไรเนี่ย
อ๋อแหลกแหลกแหลก
เนี่ย
กระจายที่นี่แหลกเลยครับผม
แอนมูจินแอนอ๋อสองคนนะฮะ
เขาเป็น YouTube อ๋อสามารถไปตามเขาได้นะครับผม
อ๋อมียุทธ โอเค
สองคนนี้ครับผม แล้วก็ชอบอย่าลืม
มูจินเกมมิ่ง
อย่างหนึ่งเลยคืออะไร
แล้วก็
กระทืบไลค์
กระทืบกระทืบสตีฟตัวนี้นะฮะนางโง่
อย่างนี้ก็ได้อะ ครับผมก็มีแค่นี้แหละวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับอย่าลืมติดตาม JedeTV นะครับผม
ไม่ใช่ละไอ้เหี้ย
<laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผมเจอกันที่ใหม่